สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเกม No Man's Sky นะครับแต่ว่า ภาพเปิดหน้าจอมาอาจจะแปลกๆสักนิดนึงครับก็พอดีว่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิธีการหาในส่วนของยานนะครับโดยที่เราเนี่ยใช้ประโยชน์หรือว่าหาจากเว็บนะครับที่มีชื่อว่า No Man's Sky Coordinate Exchange นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ใน description นะครับโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะครับมาดูที่หน้าตาของตัวเว็บนี้ก่อนนะครับก็หน้าตาตัวเว็บนะครับถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้วหรือทำการ search หรือไงก็แล้วแต่นะครับมันเป็นหน้าอื่นนะครับให้เราทำการกดในส่วนของเอ่อหน้าเพจที่เป็น search นะครับด้านบนตรงนี้โอเคก็ผมลองกดสักหนึ่งรอบครับเข้ามามันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับโดยที่ในเว็บนี้นะครับนอกจากที่เราจะสามารถหายานได้แล้วเรายังสามารถหาพวกยานแม่ยานลูกปืนพวกพืชพันธุ์พวกเอ่อ base พวกเอ่อในส่วนของเอ่อตะพูดนะครับดาวเคราะห์ต่างๆครับรวมไปถึงในส่วนของจุดที่มี living ship นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะขอไม่ลงรายละเอียดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงรายละเอียดเฉพาะในส่วนของยาน Starship นะครับแล้วก็ในหมวดหมู่ต่างๆนะครับก่อนที่เราจะไปทำการ search นะครับมาดูหมวดหมู่ด้านบนนะครับตรงนี้หัวข้อแรกคือการ search ครับหัวข้อที่สองนะครับจะเป็นในส่วนของ Search Result ครับก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของผลลัพธ์นะครับหลังจากที่เราทำการ search ไปเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นในส่วนของ My Favorite ครับผมขอข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าใครมาใช้ครั้งแรกเนี่ยไม่น่าจะมีในส่วนของ My Favorite แน่ๆครับต่อไปจะเป็นในส่วนของเอ่อ latest ครับก็หรือว่าในส่วนของเอ่อล่าสุดนะครับที่มีการ add เข้าไปโดยที่เมื่อเรากดเข้าไปที่หมวดหมู่นี้เนี่ยเราจะเห็นสิ่งต่างๆนะครับถูกรวมเข้าไปเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยานปืน multi-tool ในส่วนของเอ่อสิ่งมีชีวิตต่างๆอะไรประมาณนี้รวมๆกันอยู่นะครับก็คือเขาจะจัดเรียงเลยว่าอะไรที่เป็นข้อมูลล่าสุดบ้างนะครับต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ Top Favorite ครับก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเอ่อผู้เล่นต่อไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เล่นครับขอไปผู้เข้าชมนะครับหลายๆคนนะครับที่มีการ ติดดาวหรือ Favorite ไว้แล้วก็เขาเอามาจัดอันดับครับประมาณนี้ ที่เหลือก็จะเป็นการจัดอันดับทั้งหมดนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกเกี่ยวกับการเก็บสถิติต่างๆนะครับ Top Visited นะครับแล้วก็ ในส่วนของ Moderator เอ่อ Moderator Choice นะครับหรือเอ่อทางที่ผู้พัฒนาหรือผู้ที่ทำเว็บนี้เขาเป็นคนเลือกหรือแนะนำนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็ข้อเสียนะครับบอกข้อเสียก่อนนะครับข้อดีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราสามารถหาในส่วนของยานที่เราต้องการได้นะครับแต่ข้อเสียหลังจากที่ผม test มานะครับปรากฏว่ายานหลายๆลำหลายๆแบบนะครับอาจจะถูกเปลี่ยนจุดหรือถูกสลับไปเป็นยานลำอื่นแล้วโดยเฉพาะ ที่ลอง test ดูนะครับ ถ้าเป็นยานที่มันเก่ามากๆ เราก็เป็นประเภทพวก fighter พวกอะไรพวกนี้เนี่ย ค่อนข้างจะไม่ตรงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าสมมติว่าเกิด อยากจะได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมอขอเก็บไว้เป็นคลิปต่อๆไปแล้วกัน เพราะว่ายังมีอีกหลายช่องทางครับในการหายานที่เราต้องการนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหาประโยชน์จากเว็บนี้ก่อน ไม่ใช่ว่ามันไม่ตรงทุกลำนะครับในส่วนของข้อมูลในในเว็บนี้ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสมมติว่าเป็นในส่วนของข้อมูลล่าสุดเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะตรงก็คือถ้าที่ผมลอง test มานะครับเอ่อถ้าเป็นยานทุกยานทุกลำเนี่ยทุกแบบนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลหลังจากที่อัปเดตในส่วนของ Outlaw เนี่ยค่อนข้างจะตรงน่าจะตรงหมดทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการอัปเดตล่าสุดเลย ส่วนเอ่อยานที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ผมลอง test มานะครับ ที่มันตรงข้อมูลตรงยังคงตรงอยู่นะครับ จะเป็นยานประเภทเอ่อ exotic ทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของข้อดีข้อเสียก็คือข้อดีเนี่ยเราอาจจะได้ยานที่ต้องการ ส่วนข้อเสียเนี่ยยานลำเก่าๆที่มันเป็นข้อมูลเก่าๆเนี่ยเราอาจจะไม่เจอแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตรงนี้เราลองมาเล่นดูก่อนละกันในส่วนของหน้าเว็บตรงนี้นะครับ ก็เริ่มจากในส่วนของหน้า search นะครับ อย่างแรกนะครับเเราสามารถคลิกแบบ search แบบประมาณว่าคร่าวๆแบบง่ายๆได้ simple ได้ หรือเราจะ search แบบละเอียดละเอียดเลย เราสามารถคลิกที่ลูกศรตัวนี้ครับ มันจะโชว์แบบข้อมูลละเอียดละเอียดที่เราต้องการเลย เช่น ข้อดีของตรงนี้นะครับ คือเราสามารถเลือกแพลตฟอร์มได้ เลือกเอ่อในส่วนของเวอร์ชันได้ว่าเราอยากจะหายานแบบนี้เนี่ย เป็นข้อมูลในอัปเดตไหนก็อย่างตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของ Outlaw ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นอัปเดตตัวล่าสุด โอเค แต่ว่าเบื้องต้นผมจะขอไม่ลงรายละเอียดตรงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เราใช้เพียงแค่ search แบบธรรมดาก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเค มาเริ่มจากอันแรกครับ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับว่าเราจะต้องทำการเลือกทุกครั้ง ถ้าไม่เลือกเนี่ยจะไม่สามารถ search ได้เลยนะครับ ก็อย่างแรกที่เราต้องใส่ไปครับ จะเป็นในส่วนของระบบ Galaxy ครับ ระบบ Galaxy นะครับสำหรับใครที่เล่น Galaxy แรกอย่างที่ผมบอกไปในหลาย ๆ อี พี ที่ผ่านมานะครับ จะเป็น Galaxy ที่มีชื่อว่า Euclid ครับ ก็ตรงนี้ให้เราเลือกทำการ เลือกเป็นในส่วนของ Euclid ครับ ตรงนี้เนี่ยเขา เรียงตามตัวอักษรตัวแรกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกตัวนี้ครับ Euclid ครับ ในกรณีที่ใครที่เล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว เราก็เผอิญว่าติดใจในส่วนของระบบ Galaxy อื่นนะครับ ก็สามารถเลือกได้ให้ดูระบบ Galaxy ของตัวเองนะครับ ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็เลือกให้ตรงนะครับ ตรงนี้เพราะว่าถ้าเลือกไม่ตรงเนี่ยข้อมูลที่เจอก็มีก็ต้องบอกว่าไม่ตรงแน่ๆนะครับ โอเค ต่อไปครับก็จะเป็นหมวดหมู่ที่เราต้องการจะ search ครับ ตรงนี้ผมขอเป็นในส่วนของยาน Starship นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ลองไป search ดูได้ครับ ก็ที่ผมใช้บ่อยเนี่ยจะเป็นในส่วนของยาน Starship แล้วก็ในส่วนของปืน multi-tool นะครับ ตรงนี้ก็แต่ณวันนี้ใน อี พี นี้คอนเทนต์นี้จะขอ หาในส่วนของยาน Starship นะครับ แล้วก็รูปแบบยานครับต่อไปครับ type หรือประเภทหรือรูปแบบยานนะครับ ผมจะขอเลือกเป็นในส่วนของยาน Exotic นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ายานประเภท Solar Ship เนี่ยเอ่อค่อนข้างจะหาง่ายแล้วแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมว่ามัน มันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับผมนะครับ จริงๆอ่ะยานที่ผมชอบจริงๆ มันจะเป็นยานที่แบบเน้นเก็บของได้มากกว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าเบื้องต้นผมขอเป็นยาน Exotic ก็แล้วกันครับ Exotic เท่าที่ผม test มานะครับ เหมือนต่อให้เป็นข้อมูลเก่าเนี่ยมันก็ยังคงมีในส่วนของยานจุดตรงนั้นอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันอีกทีว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับลำดับต่อไปครับโอเค รู้สึกว่าเมื่อผมเลือก Exotic เนี่ยมันจะไม่มีให้เราเลือกประเภทของคลังเก็บของหรือช่องเก็บของนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอลองเอ่อเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัว Explorer ดูแล้วกันครับเอ่อถ้าเป็น Explorer หรือยานประเภทอื่นๆนะครับ มันจะมีในส่วนของเอ่อสล็อตช่องเก็บของครับ ตรงนี้เนี่ยรายละเอียดนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็น ที หนึ่ง นะครับจะมีตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเก้า ช่องเก็บของนะครับ ที สอง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ครับ และ ที สาม สามสิบถึงสามสิบแปด นะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครอยากเลือกประเภทไหนเลย แต่ว่าเน้นย้ำนะครับว่าถ้าเลือกยานประเภทอื่นเนี่ยบางทีแล้วข้อมูลถ้ามันเก่าเกินไป เราอาจจะไม่เจอยานเอ่อจริงๆอ่ะเท่าที่ผมลอง test ดูอ่ะเราจะเจอยานประเภทนั้น แต่ว่าอาจจะไม่ใช่สีที่เราหาหรือถูกใจครับ เพราะว่าต้องบอกว่าในเว็บเนี่ยเราสามารถหาได้แม้กระทั่งพวกสีพวกเอ่อชิ้นส่วนต่างๆของยานเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมยกตัวอย่างละกัน ผมอยากได้ Exotic นะครับ ยานประเภท Exotic ครับลำดับต่อไปนะครับ เขาจะให้เราเลือกครับว่าเราอยากจะหายานที่มันตกหรือไม่ตกก็ได้อะไรประมาณนี้ก็คือต้องบอกก่อนนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ยานตกเนี่ยก็คือเราไปหามาได้ยานฟรีก็จริง แต่ว่าเราจะต้องเอามาซ่อมนะครับ ส่วนยานที่ ไม่ตกนะครับ ก็คือยานที่เราสามารถหาเจอใน Space Station ต่างๆนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยจะเน้นย้ำไปที่ Space Station นะครับ ก็คือถ้าเราหาในส่วนของยานที่ไม่ตกนะครับ แล้วผมลอง search ดู ข้อมูลที่ออกมาครับ มันจะเป็นยานที่เราเนี่ยจะต้องตรงไปยังระบบดาวระบบดวงดาวนั้นๆ เราก็เข้าไปยัง Space Station นะครับ เราก็ทำการรอครับในแต่ละรอบยานลำนั้นเนี่ยหรือยานเป้าหมายเนี่ยมันถึงจะเข้ามานะครับ โอเคประมาณนี้ ก็ต่อไปนะครับ นอกจากที่เราจะสามารถเลือกยานตกไม่ตกนะครับ เราสามารถฟิลเตอร์ในส่วนของสีได้นะครับ ก็อยากได้สีอะไรลองใส่ไปดูเลยครับ สมมุติว่าผมอยากได้สีขาวไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับตรงนี้ แล้วก็ตัวในส่วนของ marking ก็เช่นเดียวกันครับ ก็พวกลายต่างๆนะครับ แล้วก็ทีนี้สมมติว่าถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับ เดี๋ยวมันจะหาข้อมูลไม่เจอเนี่ย ให้เรามามองทางด้านขวาฝั่งนี้นะครับ เอ่อฝั่งขวาตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ ชิ้นส่วนต่างๆที่เราต้องการนะครับ เช่น อย่างตัวนี้จะเป็นในส่วนของยานปลาหมึกนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของยานที่เป็นชิ้นส่วนวงกลม สมมุตินะครับ ผมเอาชิ้นส่วนนี้มาสามารถประกอบกันได้นะครับ อย่างสมมุติว่าอยากได้สองปีกอย่างนี้ หรืออยากได้ปีกเดียวอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับ เราสามารถเลือกเลือกชิ้นส่วนได้ แต่ว่าข้อมูลตัวนี้ไม่ใช่ว่ามันมีทุกชิ้นส่วนนะครับ เราต้องเอ่อดูก่อนว่ามันมีไหมขึ้นอยู่กับว่า ผู้เล่นคนอื่นนะครับ ก็คือสมมติว่าเราไปเจอยานตกนะครับ แล้วเราอยากจะแชร์ เราก็ทำการเซฟในส่วนของรูปตัวนั้น พิกัดตัวนั้นมาให้ เราก็ทำการอัปโหลดในส่วนของข้อมูลนะครับ ขึ้นเว็บนี้ ก็เหมือนกับจะเป็นการแชร์ครับ แบ่งปันให้กับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ที่ทำการอยากหาในส่วนของยานที่เราเจออะไรประมาณนี้ครับ ก็ตรงนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเอาพวกนี้ออกครับ ผมอยากรู้ว่าณตอนนี้นะครับ ใน Galaxy Euclid ครับ ยานประเภท Exotic นะครับ เราก็ขอเป็นยานที่ตกด้วยเพราะว่าอยากประหยัดเงินครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของสีผมไม่เลือกครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วค่อยไปเลือกในตัว result หรือผลลัพธ์ของมันดีกว่า โอเค กด search นะครับตรงนี้ หลังจากนั้นครับที่หน้าต่อไปครับ ยานที่มันโชว์ขึ้นมานะครับ จะเป็นยานประเภทที่ตกทั้งนั้น คือหมายความว่าเราเนี่ยจะต้องเอ่อไปทำการเคลมแล้วก็ทำการซ่อมนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราเลือกไปเลยครับ เราอยากจะได้ยานรูปแบบไหนนู่นนั่นนี่ เพราะว่ามันจะโชว์หมดเลย เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นยาน เอ่อ สีนี้ สีนี้ ชิ้นส่วนนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆอ่ะอยากได้สีขาวครับ เอ่อ หรือว่าจะเอายานปลาหมึกดี ถ้าเป็นปลาหมึกก็คงต้องเป็นสีแดงใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นสีแดงก็แล้วกัน โอเค ปลาหมึกอันนี้ครับ ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ เออ ทำไมหนวดมัน มันสั้นๆ โอเค งั้นเอาตัวนี้แล้วกัน ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ เพราะว่า เออตัวนี้เผอิญว่ามันสวยครับ แต่ว่าหนวดมันสั้นไปนิดนึง หนวดด้านหน้าครับ มันสั้นไปนิดนึง เลยเอาหนวดตัวนี้ดีกว่า ก็สมมติว่าเราได้ลำนี้นะครับ ผมเล็งลำนี้ไว้แล้ว เอ่อ ข้อมูลนี้นะครับ ถูกอัปเดตคือวันที่สี่เดือนสี่ คิดว่าน่าจะมีแน่ๆครับ ก็คือเป็นของปีนี้เลย ค่อนข้างจะล่าสุดนะครับ ก็อยู่ใน Galaxy Euclid นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่าข้อมูลนะครับ ให้เราทำการกดคลิกตรงยานที่เราต้องการนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะลิงก์ไปที่หน้าใหม่นะครับ โดยที่หน้านี้นะครับจะมีข้อมูลครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการตามหายานที่เราต้องการเนี่ยหนึ่งครับ คือพิกัดตัวอักขระนะครับ ที่ได้มาจะสามารถดูตรงนี้ หรือจะดูตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค นี่คือพิกัดที่เราต้องใส่ไว้ในประตู Portal นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปครับ สิ่งที่ต้องรู้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของชื่อดาวเคราะห์หรือดวงดาวนั้นๆครับ ตรงที่ตัวยานตกนะครับ ก็อย่างตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูได้จากไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีไหมนะครับ โอเค พอดีว่าผมหาข้อมูลทางฝั่งขวาตรงนี้มันมันน่าจะไม่มีชื่อครับ แต่ว่าผมเห็นละชื่อเนี่ยมันถูกใส่ไว้ในรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชื่อดาวเคราะห์ครับจะเป็นรักบี้ทูนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ครับ คือพิกัดบนดาวเคราะห์ดวงนั้น หรือจุดที่ยานตกนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าพิกัดในส่วนของที่เราจะใส่ประตู portal คือรหัสตามนี้ ชื่อดวงดาวที่เราต้องการไปครับ ในกรณีที่ประตู portal ไม่ได้อยู่ดาวเคราะห์ดวงเดียวกับที่ยานตกนะครับ เราจำเป็นจะต้องรู้ชื่อดาวเคราะห์นั้นด้วยก็คือรักบี้ทูนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญครับคือพิกัดครับ ไม่งั้นเราต้องหาตายเลยครับ เพราะว่าเราจะไม่มีทางรู้เลยว่ายานเนี่ยมันตกที่พิกัดจุดไหนของบนดาวเคราะห์ดวงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็คือพิกัดลบ สามสิบแปดจุดสี่สอง กับลบ ส มหนึ่งสามจุดหกเจ็ด ครับ โอเค แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดทั่วไปครับ เช่นระบบ Galaxy คืออะไรซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของ Euclid ครับ แล้วก็ถ้าเป็นข้อมูลตัวอื่นนะครับ สิ่งที่เราอาจจะรู้เพิ่มเติมก็คือในเรื่องของระบบดาวเคราะห์ดวงนั้นชื่ออะไร คนหาเจอชื่ออะไร ชื่อยานอะไร แล้วก็พอดีในรูปเนี่ยมันมันให้มาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือชื่อยานจะดูตรงนี้แล้วก็หรือดูตรงนี้ก็ได้ครับ เป็นยานประเภท Exotic ครับ Class S ช่องเก็บของครับ ยี่สิบ แล้วก็มี หก แล้วก็จริงๆ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะมีบวกอีก หนึ่ง จุดนะครับ ไม่แน่ใจว่ายานประเภทนี้มีบวกหรือเปล่า เพราะว่าตัวแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของช่องเก็บของอันแรกนะครับ Inventory ปกติ อันที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเทคโนโลยีครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นในส่วนของตัวคลังเก็บของที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาหลังจากที่อัปเดตเอารอเข้ามานะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของมูลค่าครับ สิบสอง ล้านครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ค่อยมีเงินนะครับ หรือยังปั๊มเงินไม่ได้หรืออะไรเนี่ย แนะนำว่าเราไปหายานตกมาทำการซ่อมเองก็ค่อยๆซ่อมไปก็ได้ครับ ก็คือข้อเสียนะครับข้อดีเนี่ยมันได้ยานฟรีก็จริงแต่ข้อเสียเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าเราจะเอายานขึ้นเนี่ยเราต้องทำการซ่อมในส่วนของระบบต่างๆพื้นฐานก่อนนะครับ ก็คือระบบเอายานขึ้น ระบบเอ่อ โรชิลระบบเอ่อ Pulse Engine อะไรประมาณนี้ ที่เหลือเราก็ค่อยๆซ่อมทยอยซ่อมไปก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะเซฟรูปภาพนู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเอ่อ ผมจะตัดไปเจอกันในตัวเกม No Man's Sky เลยนะครับ แต่ว่าผมบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวรอบนี้ที่ผมเล่นเนี่ย ผมจะเล่นเป็นเซฟของเอ่อตัว No Man's Sky ที่เอาไว้ใช้ในซีรีส์เอ่อ No Man's Sky ก็คือคู่มือสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าเซฟนั้นน่ะยังไม่ได้มียานเลยเป็นเป็นยาน Starship แบบเอ่อเริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนยาน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีครับ ที่เราจะได้เปลี่ยนยานไปทีเดียวเลย โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในตัวเกม No Man's Sky นะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้ผมเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มายืนอยู่หน้าประตู Portal ครับเอ่อต้องขอเล่าย้อนกลับไปสักนิดนึง ถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามในส่วนของซีรีส์คู่มือสำหรับผู้เล่นใหม่มานะครับ ก็ณตอนนี้เนี่ยผมได้เอ่อเล่นต่อจากหลังจากที่ผมเนี่ยเอ่อทำการหาประตู Portal ทำการหาในตัวของเอ่อกริบหรืออักขระสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้พยายามสร้างฐานครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เอาตามนี้ก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการหายานกันครับ ก็ยานของผมนะครับ ดั้งเดิมเลยก็คือยานลำแรกเลยนะครับ จะเป็นยานตัวนี้คลาส C ครับ แล้วก็ช่องเก็บของนู่นนั่นนี่อะไรเนี่ยค่อนข้างจะน้อยสักนิดนึง แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการหาในส่วนของยานเนี่ยแนะนำก่อนนะครับ ให้เราทำการเก็บของหรือทำการย้ายของจากยานเก่าก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ อ ต้องบอกว่า ของเนี่ยมันจะไม่ตามมานะครับ โอเคแล้วก็หลังจากนั้นครับตรงนี้รู้สึกว่าผมได้มายังไม่เคยเปิดเลยเดี๋ยวขอเปิดก่อนครับแล้วก็ได้ในส่วนของโมดูลครับเอ่อตรงนี้ เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับโอเคน่าจะยังไม่ใช้แล้วก็เอ่อพวกแร่ต่างๆขอเก็บไว้ในในตัวนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับยานลำนี้เนี่ยอยากจะให้มันแบบเปล่าๆครับโดยที่ไม่มีอะไรติดไปครับหรือว่าอะไรที่ไม่สำคัญค่อยติดไปก็ได้โอเคไนโตรเจนไม่เอาครับเอ่อโมดูลตัวนี้เอาเก็บไว้ครับไม่เอาครับแล้วก็ในส่วนของ cargo ครับก็เอาปักเนียมมาแล้วกันครับ ไม่มีที่ครับ โอเคก็เดี๋ยวตรงนี้ถ้างั้นเอาพวกสมบัติพวกนี้ไปละกันเพราะว่าผมน่าจะไม่ใช้ละ สมบัติพวกนี้ที่ติดตัวไว้นะครับเพราะว่าผมจะเอาไว้ทำการ activate ในส่วนของประตู Portal นะครับก็ถ้าใครสนใจ เวอร์ชันใหม่นะครับในการหาประตู Portal เนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูใน คู่มือสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็น อี พี ไหนน่าจะเป็น อี พี ล่าสุดนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ โอเคอีกอันเดียวครับย้ายของเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกลับไป ดูตรงนี้นิดนึงโอเคปักเนียมครับเราก็หลังจากนั้นนะครับข้อมูลนะครับเราได้มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทำการใส่ในส่วนของเอ่อรหัสนะครับพิกัดในประตู Portal ตรงนี้นะครับก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมทำการเร่งเวลาไปแล้วก็เดี๋ยวไปพอสหยุดดูในตัวสุดท้ายกันเอาเองนะครับ โอเคครับแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายจะเป็นรูปบ้านหรือกระท่อมตัวนี้นะครับก็ตรงนี้พอสอยู่เวลากันเองครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัวนี้นะครับโอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวเป้าหมายข้างหน้าของเรานะครับจะเป็น ดวงดาวเอ่อดวงดาวที่มีชื่อว่า Rugby ทู นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อีกฝั่งหนึ่งของประตู Portal ครับไม่แน่ใจว่าเราจะได้โผล่ไปที่ระบบดวงดาวที่ชื่อว่า Rugby ทู เลยหรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่เนี่ยเราก็ต้องไปนั่งตามหากันอีกทีครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอาละครับออกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเรามาดูกันครับโอเคเป็นดาวเคราะห์ที่ถูกต้องนะครับเราก็ข้อมูลน่าจะถูกด้วยเอ่อตรงนู้นมีในส่วนของ Communication Station วางไว้อยู่นะครับคาดเดาว่าน่าจะเป็นจุดที่ยานตกนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับเรารู้ในส่วนของพิกัดที่ยานตกอยู่แล้วนะครับเอ่ออย่างแรกนะครับให้เราทำการขึ้นยานไปก่อนครับให้เราดูว่าณตอนนี้เราอยู่พิกัดไหนครับวิธีการดูครับอย่างแรกให้เราปรับมุมมองนะครับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับ เพราะว่าถ้าเป็นมุมมองบุคคลที่สามเนี่ยเราจะไม่สามารถเห็นพิกัดได้นะครับเอ่อเมื่อปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งหรือเอ่อมุมมองที่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับให้เราทำการเอ่อก้มลงมาดูครับเราจะเห็นว่าณตอนนี้นะครับที่หน้าปัดนะครับเราอยู่บนดาวที่มีชื่อว่า Rugby ทู ครับแล้วก็พิกัดตอนนี้คือบวก สามสิบสามจุดเจ็ดสอง ครับกับลบ สี่สิบสี่จุดเจ็ดหก นะครับโดยที่ผู้ที่ค้นพบหรือหาเจอนะครับชื่อเอ่อ Sinister ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าครับ สี่หนึ่งสอง นะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเรานะครับเอ่ออยู่ที่ลบ สามสิบแปดจุดสี่สอง กับลบ หนึ่ สามหนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวตรงนี้เนื่องมาจากว่ายานลำนี้มันมันต้องคอยมองหน้าปัดนะครับ เดี๋ยวผมขอเอ่อเมื่อกี้รู้สึกว่าการเอายานขึ้นน่าจะหมดขอเติมนิดนึงครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเอ่อให้เรามองไปทางเอ่อวิธีการเช็คนะครับ มองมองไปทางนู้นครับ แล้วก็ลองขับยานไปข้างหน้าดูครับ ถ้าสมมติว่าตอนนี้มันอยู่ที่เอาเฉพาะตัวแกน x ก่อนนะครับ สามสิบสามจุดห้าเก้า นะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเรามันอยู่ที่ลบสามสิบแปด เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นค่าลดลงครับ ถูกต้องครับ แล้วก็ต่อไปแกน y นะครับ ลบสี่สิบห้าจุดสองห้า ครับ เอ่อ เป้าหมายของเราคือแกน y นะครับ ลบหนึ่งสามหนึ่งจุดหกเจ็ด ครับ มันจะต้องมีค่า เอ่อ ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นหรือติดลบเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้ โอเค ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราอยู่ตรงนั้นจริงๆครับ เอ่อ เนื่องมาจากว่าน่าจะอยู่ไกลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราบินออกไปนอก เอ่อ ในส่วนของนอกดาวเคราะห์ตรงนี้ครับ นอกชั้นบรรยากาศนะครับ แล้วเดี๋ยวเราใช้ในส่วนของ Pulse Engine นะครับ พุ่งเข้ามาเนี่ยจะรวดเร็วกว่านะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็น เอ่อ ยาน เอ่อ ต้องเรียกครับ ยานขวัญใจมหาชนเนี่ย มันจะมีในส่วนของพวกลูก Communication Station เนี่ย วางอยู่ค่อนข้างจะเยอะครับ ก็เหมือนประมาณว่าใครที่ได้มา เอ่อ ทำการเอาในส่วนของยานตรงนี้เขาก็จะ เอ่อ มาขอบคุณมั่ง วางลูกนี้มาแบบ เอ่อ ขอบคุณนะ คนที่เจอนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย อ๋อ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ ผมลืมไปครับ อย่างแรกนะครับ แนะนำว่าให้เราทำการปิดนะครับ ในส่วนของระบบ Network นะครับ ตรงนี้ ซึ่งผม disable ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ในส่วนของ Multiplayer นะครับ โอเค เราก็เดี๋ยวตรงนี้เราไปดูครับว่าจุดเป้าหมายเนี่ยจะเจอยานที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เป็นยานปลาหมึกสีแดงครับ โดยที่ตรงหัวเนี่ยจะมีลายเสือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าไงครับ หางหรือขาครับ ยาวๆหน่อย ปลายหางจะเป็นสีม่วงนะครับ สงสัยตรงนี้จะไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอดูพิกัดนิดนึง ลบสามแปด แล้วก็ลบหนึ่งสามหนึ่ง เอ่อ น่าจะใช่หรือว่าผมเห็นอยู่ตรงนู้นอีกหนึ่งจุดนะครับ แต่ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ โอเค สงสัยจะไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตรงไปยังตรงนู้นครับ ฟืบ น่าจะใช่ครับ มาลุ้นกันว่าใช่ไหม โอเค ตรงเป๊ะครับ ก็เป็นสีแดงครับ มีลายเสืออยู่ตรงหัวครับ แล้วก็มีบริการประตู teleport กับฐานของเราด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ผมลงเลยนะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับ เอ่อ เป็นเทคนิคเล็กน้อยครับ สมมุติว่าถ้าใครเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่ามีเหลือของอยู่ในยานนะครับ ค่อนข้างจะเยอะครับ สมมติว่าอย่างของผมเนี่ย เอ่อ ดูในยานก่อนนะครับ จะมีพวกนี้ ซึ่งผมเนี่ยเสียดายครับ อยากเอาติดตัวไปด้วย แต่ว่าช่องเก็บของในตัวผมสมมุตินะครับว่ามันเต็ม ให้เราใช้วิธีนี้ครับ เข้าไปทำการเคลมในส่วนของ เอ่อ ยานใหม่ก่อนนะครับ ก็ลองเข้าไปคุยดูครับ เมื่อกี้ผมดู เอ่อ ดูจากลักษณะ อ้าว อ๋อ แปลว่ามันไม่เกี่ยวกันนี่ครับ เพราะว่า เออ ผมก็นึกว่ามันมีแต่ ไอตัวสีแดงแล้วมัน ไอเรียกว่าไงครับ หางมันสั้น สรุปคือมันไม่เกี่ยวครับ ยังไงหางมันยืดได้อยู่แล้ว โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ดูในส่วนของยานครับ จะเห็นว่ามียานผุพังมากมายครับ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยเราต้องทำการซ่อมก่อนนะครับ เมื่อเราซ่อมแล้ว ถามว่าจำเป็นต้องซ่อมไหม จริงๆ เอ่อ ถ้า ไม่พูดถึงเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ พูดถึงพวกตัวพวกนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องซ่อมก็ได้ แต่ข้อดีนะครับ ถ้าเราซ่อมเนี่ย เราก็จะได้ช่องเก็บของเพิ่มมาครับ ประมาณนี้ในส่วนของเทคโนโลยี แล้วก็ cargo ครับ ประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็ลอง compare ดูครับ แน่นอนครับผมว่ามันต้องดีกว่ายานเดิมแน่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้ เออผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถ โอเค สามารถย้ายได้เลยนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยครับ เราจะเห็นว่าช่องเก็บของมันเต็มแล้ว ประมาณนี้นะครับ แต่ trick เล็กน้อยครับ ก็ให้เราทำการ claim ship ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค เมื่อ claim ship นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเปิดเข้าไปในเมนู Starship นะครับ ตอนนี้มันเป็นยานปลาหมึกนะครับ โอเค แล้วก็ช่องเก็บของเนี่ย เอ่อ ได้ในส่วนของ cargo ว่างอยู่นะครับ ตรงนี้เราสามารถย้ายไปไว้ใน cargo ก่อนก็ได้นะครับ โอเค ก็ตรงนี้จะเป็นสูตรครับในกรณีที่ช่องเก็บของเราไม่พอหรือเอ่อมันเต็มนะครับ ก็ให้เราทำการเอ่อ เคไปก่อนครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งทำการบินหนีไปนะครับ ให้เราทำการถ่ายโอนของก่อนครับ ก็ตอนนี้ผมถ่ายโอนของนะครับ มาใส่ไว้ในหมวดหมู่ cargo นะครับของยานใหม่ แล้วก็มองกลับไปครับ ยานเก่ายังคงอยู่นะครับ ขึ้นไปที่ยานเก่าครับ ฟึบ เมื่อขึ้นยานเก่านะครับ ลองเข้าในหมวดหมู่ของเมนูครับ เราจะเห็นว่ามันกลับมาเป็นยาน Starship ของเราเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถย้ายของที่อยู่ใน Starship ครับ มาไว้ในตัวเราก่อนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาของจากตัวเรานะครับ ย้ายไปที่ยานลำใหม่ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าเราสามารถย้ายของที่เราต้องการนะครับ ไปยานลำใหม่ได้เลย โอเค แล้วก็เหลืออีก หนึ่งอันครับ Signal Booster เอ่อเอาไปก็ได้ครับช่างมัน ไหนๆก็เหลือช่องหนึ่งแล้ว แล้วก็ณตอนนี้นะครับ เช็คของสักนิดนึงในยาน Starship เนี่ยไม่มีของเหลือแล้วครับ มีในส่วนของเทคโนโลยีพวกนี้ เทคโนโลยีพวกนี้ไม่สามารถย้ายได้นะครับ เต็มที่คือเราสามารถเอ่อเรียกว่าไงครับ ทำการ เอ่อ พังหรือเอ่อทำการเรียกว่าไงครับ disable เขาเรียกว่าอะไรประมาณว่าย่อยเทคโนโลยีครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของเอ่อ ทรัพยากรมาบ้างเล็กน้อยแต่คิดว่าน่าจะได้คืนมาไม่หมดนะครับ แต่เบื้องต้นก็คือในไหนๆเราก็ติดในส่วนของเทคโนโลยีไปแล้วก็ช่างมันครับ เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งใหม่ในตัวยานใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันย้ายไม่ได้นั่นเอง โอเค หลังจากนั้นนะครับเอ่อตอนนี้ยาน Starship เนี่ยยังคงเป็นลำเดิมอยู่นะครับ เราก็มาขึ้นยานลำใหม่เลยปึ๊บ เรียบร้อยครับ แล้วก็มันขึ้นมาเตือนมาครับว่าตอนนี้เนี่ยยานของเราเนี่ยกลายเป็นยานปลาหมึกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ของต่างๆนะครับยังคงอยู่เหมือนเดิมประมาณนี้ โอเค แล้วก็หลังจากนี้ครับผมก็ยังจะคงใช้ยานลำนี้ต่อนะครับ ก็คือยานลำเก่าเนี่ยจะไม่ใช้ละ ก็ตรงนี้เราต้องทำการซ่อมก่อนนะครับเอ่อนี่เป็นตัวอย่างนะครับในการหายานโดยใช้ ประโยชน์จากเว็บ No Man's Sky Coordinate Exchange ครับ เดี๋ยวใน อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการหายานจากพวกเว็บอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Reddit หรือ ในส่วนของ Twitter นะครับ จริงๆอ่ะหลักการคล้ายๆกันแต่ว่าในส่วนของ Twitter เนี่ยมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่แน่ๆนะแต่ Reddit เนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาไปทำการแชร์ในส่วนของพิกัดต่างๆนะครับ จะอยู่ในเว็บ Reddit เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็จะได้หลายแบบหลายอย่างที่เราต้องการด้วย ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเอ่อทำเป็น อี พี แยกเนื้อหาแยกเลยแล้วกัน เพราะว่ามันจะดูไม่เหมือนกันครับ แม้ว่าข้อมูลที่เราต้องใช้เนี่ยเหมือนกันก็ตามแต่วิธีการดูจะจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนเอ่อในเว็บที่ผมแนะนำไปใน อี พี นี้นะครับ เรานอกจากที่ว่าจะหาในส่วนของยาแล้ว เรายังสามารถหาในส่วนของปืนปฏิทูลก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำเพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าจะทำคลิปไหมแต่ว่าเบื้องต้นต้องบอกว่าปืนเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไม่สามารถสู้กับพวก Sentinel หรืออะไรพวกนี้ได้เลย ก็ต้อง คิดว่าเล่นทุกครั้งนะครับ จะต้องทำการหาปืนที่มันแรงๆดีๆครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมขอตัดจบเนื้อหาใน อี พี นี้ไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปทำการซ่อมยานครับ แล้วก็หลังจากนี้ถ้าได้มีการถ่ายในส่วนของเซฟนี้อีก ก็จะเห็นผมใช้ยานปลาหมึกเป็นหลักนะครับ โอเคครับ แล้วก็เนื้อหาใน อี พี นี้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจมีคำถามอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์ถามได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ